สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเฟรมจากช่อง FB FreeDay ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปสอนทำกล่อง Power Box ใบนี้ของผม คลิปนี้ก็ 300,000 ยอดวิวแล้วครับผม ตอนนั้นผมทำ challenge ตั้งงบประมาณไว้ที่ 2,000 บาทเนาะใช้แบต 7 แอมป์แต่ล่าสุดผมเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมอัปเกรดแล้วเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตครับผมขนาด 22 แอมป์นะครับสามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ได้เหมือนเดิมนะครับและอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นกล่อง Power Box ในงบ 1,000 บาทนะครับ ผมก็เคยสอนทำนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับสายเคลื่อนที่เร็วนะครับ สาย biker แล้วก็ตัวล่าสุดนะครับเพื่อนๆ เป็น Power Box ขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 314 แอมป์อันนี้งบประมาณ 15,000 บาทครับผม ผมซื้อแบตเตอรี่ 314 แอมป์แล้วก็อุปกรณ์มาประกอบเองนะครับ ราคาเต็มของอุปกรณ์อยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000เนี่ยครับประมาณนี้ แต่ว่าผมใช้โค้ดส่วนลดนะ ต้นทุนก็เลยอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ สามารถเปิดแอร์เคลื่อนที่ได้นะครับผม 9 ชั่วโมงนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาอีกว่าถ้าทำกล่องไฟแคมปิ้งเนี่ยเอาแบบประหยัดที่สุดถูกที่สุดนะครับ เน้นใช้งานจริงนะครับ ชาร์จแบตมือถือเปิดพัดลมเปิดไฟ ขอแค่นั้นพอถูกที่สุดได้เท่าไหร่ของผมจะพาทำเลยนะครับ วันนี้งบประมาณ 200 บาทครับเพื่อนๆเอาเฉพาะกล่องไฟนะ ให้เพื่อนๆติดตามคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือพวกช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ช่อง USB พวกนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ราคาประมาณ 50 บาทครับผม ถ้าเกิดไม่มีไฟประมาณ 30-40 บาทนะครับผม ต่อไปก็เป็นช่อง USB นะครับผม มันสำเร็จรูปมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แค่ต่อขั้วแดงนะครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ มันก็ทำงานได้เลยนะครับ นี่มีไฟออกนะ ถ้าแบบมีไฟก็จะแพงหน่อยนะเพื่อนๆประมาณ 90 บาทนะ ถ้าเกิดไม่มีไฟก็ประมาณ 70 บาทนะครับ เป็น USB นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ แบบกดแบบนี้ อันนี้ตัวละ 10 บาทครับผม เดี๋ยวผมพาต่อ 3 ขานะครับ เดี๋ยวดูวิธีต่ออีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเป็น banana jack นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ คู่ละ 10 บาทนะครับผม แล้วก็มีที่คีบแบตเตอรี่นะครับดำแดง อันนี้คู่ละ 10 บาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กล่องไฟนะครับ กล่องพักสายไฟ อันนี้ประมาณ 17 บาท ผมสั่งมาจาก Shopee เนาะ17 บาท มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีสายไฟดำแดงนะครับ อันนี้เราจะต่อกับที่คีบแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้ยาว 3 เมตร ราคาประมาณ 20 บาทครับผม มันจะมีขายแยกหลายขนาดเนาะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับผม หางปลาตัวเมียนะครับ แบบที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้แบบเสียบนะครับ แล้วก็มีหางปลาที่หักมุม 90 องศาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หางปลากบนะครับ ตัวเล็กนะครับผม อันเล็กๆ ก็งบประมาณนะครับ รวมกล่องรวมทุกอย่างเนี่ย ประมาณ 200 นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับผม ก็พยายามทำให้มันอยู่ในงบประมาณที่เราตั้งไว้นะครับ ผมจะทำเป็นเหมือนกล่องคีบแบตนะครับผม เอาเฉพาะราคากล่องของเรานะ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอาเฉพาะกล่องนี้นะครับผม สวิตช์ไว้ตรงนี้ ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ เจาะทะลุโต๊ะเลยครับผม <laughs> โต๊ะไม้ผม กะความยาวของอันนี้ผิดเนาะ เดี๋ยวเรา เจาะแบบนี้เอา ตอนนี้ผมก็เจาะกล่องเป็นรูนะครับผม เอาไว้ใส่ USB กับช่องจุดบุหรี่นะครับ 2 ช่อง แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ แต่ว่าผมลืมดูความยาวของตัวเจาะนะครับ สว่านดอกเจดีดูครับเพื่อนๆ เจาะทะลุตูดเลยครับผม ทะลุลงมาตรงผ้านะครับ ไม่พอ โต๊ะไม้ผมเป็นรูเลยครับเพื่อนๆ ต้องระวังด้วยนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรา ใส่ช่องจุดบุหรี่กับช่อง USB นะครับผม แล้วเรามาเดินสายไฟกัน เกือบลืมอีก2รูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจาะรูใส่ตัวบานาน่าแจ็คด้วยนะครับ หรือว่าปลั๊กกล้วยนะครับผม ผมจะเจาะตรงนี้นะ ตามช่องที่เขามีไว้ให้เลยนะครับ ค่อยง่ายไม่ต้องมาร์กจุดยากนะครับ ต่อไปเราเดินสายไฟกันเลยครับ เดี๋ยวใส่บานาน่าแจ็คก่อนแล้วกัน นี่นะครับเพื่อน มันเป็นช่องเสียบ อันนี้เราจะไปต่อกับ สายไฟดำแดงนะครับ ที่จะไปคีบแบตเตอรี่นะครับ นี่เป็นปลั๊กกล้วยแบบนี้นะครับ โอเค ถอดก่อน เสียบช่องจุดบุหรี่กับ USB นะครับผม มันจะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ อย่าลืม แกะออกด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมล็อกข้างหลังนะครับ ใส่ตัวล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดทรงให้สวย สวิตช์เปิดปิดนะครับผม เป็นสวิตช์แบบ3ขานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่ออีกทีหนึ่งใช้กับ สายไฟดำแดงนะครับอันนี้ผมตัดมายาว3 เมตรนะครับเพื่อนๆปลายสายก็จะเป็นที่คีบนะครับเดี๋ยวเราค่อยต่อนะ มาดูวิธีการเดินสายไฟกันดีกว่าครับเพื่อนๆ อันดับแรกหงายขึ้นมานะครับสีแดงขั้วบวกนะครับสีดำขั้วลบเราจะใช้วิธีการต่อขนาดนะครับ ลบมาลบนะครับบวกมาบวกนะครับแล้วก็มาเข้าที่สวิตช์ไฟนะครับ อันดับแรกผมจะใส่เป็น หางปลาที่หักมุม90องศาก่อนนะเพื่อนๆต้องปอกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อน ปอกสายไฟตรงกลางนะ นี่นะครับ อันนี้อันนึงนะครับอันนี้อันนึงเราหางปลาที่หักมุม90องศาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อน ทะลุไปเลยครับเพื่อนทะลุไปเลย นี่ โอเค เราจะต่อแบบขนานนะครับนี่เราก็จะใช้คีม ล็อกให้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ต่อไป ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับเพื่อน จากนั้นเราก็เอาหางปลาหักมุม90องศามาใส่อีก1ตัวนะครับ นี่ กดให้มันอยู่ เรียบร้อย เอาที่หุ้มหางปลามาคุมไว้นะครับ เรียบร้อยครับผม เสียบสีแดงเลยครับตัวแรกผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ บวกไปบวกนะครับเพื่อนๆบวกตัวแรกแล้วก็ บวกตัวที่2โอเค ต่อไปเอาสีแดงตัวนี้ต่อเข้าสวิตช์นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเอาตัวที่มาจากอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ USB กับช่องจุดบุหรี่เข้าขาตรงกลางนะครับเพื่อนๆขาตรงกลางนี้นะมันจะมีสีทองแล้วก็สีเงิน2อันนะครับเพื่อเข้าหางปลา โอเค ธรรมดานะครับหางปลา สีเหลือง โอเค แน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็เสียบขาตรงกลางนะครับเพื่อนๆ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราทำสีดำ ทำเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค หลังจากนั้นเราก็เสียบขั้วลบนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ขั้วลบเหมือนกันนะเพื่อน บวกมาบวกลบมาลบ เป็นการต่อขนานกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นมาดูสีดำตรงนี้นะครับ ผมจะต่อเข้าขาสีทองตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าการต่อเข้าขาสีทองจะเข้าและออกในขาเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะเอาสายสีดำนะครับ ที่ออกจากขาสีทองอีกเส้นหนึ่งไปเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับขาสีทอง ขาสีทองต้องใส่สีดำทีนี้เพื่อนๆก็เอาหางปลาสีเหลืองมาใส่เหมือนเดิมนะครับ โอเค แน่นแล้วนะครับ ขาสีทองนะเพื่อนๆดูนี่ เข้าและออกในขาเดียวกัน ปลายสายเข้าแบตเตอรี่นะครับ โอเค นี่ เหลืออีกขาหนึ่งนะครับเพื่อน อันนี้ขาสีแดงนะครับ อันนี้ผมก็จะไปเข้าแบตนะครับ เข้าไปที่ปลั๊กกล้วยนะครับผม ขาสุดท้าย ทีนี้เราก็ได้ปลายสาย 2 อันแล้วนะครับ ปลายสาย 2 เส้นนี้เราจะเข้าปลั๊กกล้วยนะครับเพื่อน ปลั๊กกล้วยที่เราต่อไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบกับแบตเตอรี่ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม ผมจะลองคีบแบตดูนะครับ อันนี้ผมต่อมาจากแบตเตอรี่นะ อันนี้ทดสอบนะครับว่าสายไฟมัน ต่อถูกไหม ถ้าต่อถูกมันก็จะใช้งานได้นะครับ นี่ โอเค มีไฟขึ้นนะครับ สวิตช์ USB ทำงานนะครับผม โอเค เปิดติด แปลว่าเราต่อสายไฟถูกนะครับ ต่อไปเอาคู่นี้ เข้ากับหางปลากลมนะครับผม ใส่ท่อหดด้วยนะครับ ประกอบครับผม เอาด้านนี้ลงนะครับ สีแดง ผมทำสายสั้นไปหน่อยครับเพื่อนๆ ก็เลย ไม่รู้ถึงไหม ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ นี่นะครับ เอียงมาทางนี้แล้วกัน แน่นแล้วนะครับเพื่อนๆดำแดงนะครับจากสวิตช์มา banana jack นะครับผม บวกมาบวกนะครับเข้าขาตรงกลางนะครับก็ออกขาแรกนะครับเข้ามาที่ banana jack ส่วนสีดำนะครับลบมาลบนะครับนี่ลบมาลบแล้วก็ เข้ามาที่ขาสีทองนะครับ หลังจากนั้นออกและเข้าในขาเดียวกันนะครับไปที่ banana jack สีดำนะครับ ปิดกล่องไว้นะ จากนั้นเราก็ขันน็อตนะครับ ตอนนี้ก็ตัวกล่องเสร็จแล้วนะเพื่อน มีช่องเสียบ banana jack นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับช่องจุดบุหรี่ช่อง USB ต่อไปเรามาทำสายไฟนะครับ banana jack มันต่อง่ายอยู่นะครับมันจะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับเพื่อนๆขันออกมานิดเดียวนะครับเอาสีแดงนะครับเสียบเข้าไปเลย สอดเข้าไปเลย ลองเสียบดู banana jack นี่ตอนใช้งานดำเสียบดำแดงเสียบแดง จะได้พกง่ายนะครับผมจะไม่ทำเป็นต่อออกมาทีเดียวนะครับผมจะแยกไว้นะสายไฟก็เก็บ ส่วนสายไฟนะครับกล่องก็เก็บส่วนกล่องนะ ทีนี้ ปลายสายของเรา ไล่ก่อนปลายสายยาว3 เมตร ค่อนข้างยาวนะครับเผื่อเราวางแบตเตอรี่ไกลๆหน่อยนะครับ ลากเข้ามาที่เต็นท์ นี่ก็แตกออก2อัน เอาผมจะทำห่างๆหน่อยนะครับ เผื่อมันหลุด นี่แล้วเราก็ปิดไว้นะครับผม เยอะๆเลยนะครับ โอเค ดำแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ สายยาว3 เมตร เสียบบานาน่าแจ็ค ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกล่องไฟแคมปิ้งงบ200 บาทนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้200ถ้วนนะเพื่อนๆลองทำดูแล้วมันบวกมาประมาณ200น่าจะ250ได้นะครับผม นี่ครับผมมีช่องจุดบุหรี่ช่อง USB นะครับเสียบแบบปลั๊กกล้วยเวลาเก็บแยกกันนะครับเพื่อนเก็บตัวนี้อันนึงนะครับแล้วก็เราพันสายเก็บแบบนี้นะครับเก็บง่ายๆเวลาใช้งานเราก็คลี่สายออกนะครับเพื่อน คลี่สายออกเลยนะครับนี่ สายผมตั้งใจให้มันยาว 3 เมตรนะครับ ปลายสายเพื่อที่จะไปคีบแบตเตอรี่เผื่อเราวางแบตไกลๆนะครับ แล้วก็เอากล่องเข้ามาใช้งานบริเวณในแคมป์ในเต็นท์นะครับ หรือว่าโต๊ะที่เราตั้งไว้เสียบชาร์จแบตหรือว่าเปิดพัดลมนะครับนี่ ง่ายๆนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องมีแบตเตอรี่นะครับ ผมเคยใช้แบตแบบนี้นะเพื่อนๆ เป็นแบตตะกั่วกรดนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์เก่าที่สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ แต่ว่ายังสามารถเก็บไฟได้อยู่ เพื่อนๆก็เก็บไว้เนาะ ซื้อเครื่องชาร์จมานะครับ ชาร์จคืนเอาไว้ใช้งานได้นะครับผม ประสิทธิภาพอาจจะเก็บแบตได้น้อยลง แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นพลังงานสำรองเวลาไปแคมป์แบบประหยัดนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อแบบมือ2หรือว่าแบตเก่าแบบเนี้ยที่ร้านเขาก็จะขายประมาณ 200-300 นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดเนาะหรือว่าเพื่อนๆมีแบตเตอรี่เก่านะครับ อย่างเนี้ยเป็นแบตเจลที่ผมแกะมาจากกล่อง Power Box นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับงานพวกโซลาร์เซลล์เนาะ ผมจะลองคีบแบตให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ใช้งานอย่างนี้ นี่นะครับ เปิดไฟติดนะครับเพื่อนๆนี่ ช่องชาร์จแบตใช้งานได้นะครับ อันนี้ช่องจุดบุหรี่ก็ใช้งานได้นะครับผม เป็นเสียบแบบ banana jack นะครับนี่ ปลั๊กกล้วย เห็นไหมฮะ แล้วก็เวลาใช้งานเราก็คีบแบตแล้วเราก็เสียบนี่เลยนะครับ โอเค ง่ายๆครับผม เดี๋ยวทดสอบใช้งานจริงเลยครับว่า จะเสียบ ได้ไหมนะครับ พัดลมหายห่านที่ผมใช้แคมปิ้งประจำนะครับ ดูนะ เปิดติดนะเพื่อน โอเค กล่องคีบแบตเราใช้งานได้นะครับผม ถ้าปิดมันก็ดับนะครับ ผ่านไป 1 ชิ้น ต่อไปนะครับ ช่องชาร์จมือถือ เป็นแบบ Quick Charge นะครับเพื่อนๆ ดูนะ ปึ๊บ โอเค ชาร์จแล้วนะครับ นี่มีแบต ไฟเข้านะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ที่เรา คีบแบตนะครับ นี่กล่องนี้งบ 200 บาทครับผม โอเคถือว่าชาร์จเข้านะครับ โอเค ต่อไปทดสอบอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นต่อมา เป็นไฟแคมปิ้งนะครับผม นี่ เป็นไฟแบบเสียบ ช่องจุดบุหรี่นะครับ โอ้ สว่าง นี่ครับ เพื่อนๆไปนอนแคมปิ้งนะครับ แบตเตอรี่เก่าๆลูกนึงนะครับผม ถ้าเกิดว่าใช้ 50-70 แอมป์เนี่ย ไฟเนี่ย 12 โวลต์นะครับ อยู่ได้ทั้งคืนครับผม ถึงมันจะเป็นแบตเก่าแต่มันก็ยังเก็บไฟได้นะครับ เอาไว้ใช้ แบบเนี้ยทั่วๆไปได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่มนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มช่องจุดบุหรี่2อันเนาะ อันนึงเปิดไฟแบบนี้นะครับ อันนึงเปิดพัดลมนะครับผม โอเค โอ้ชอบเลย พกติดรถไว้ก็ได้นะครับเพื่อนอเนกประสงค์ เผื่อไปใช้ยามฉุกเฉินเนาะเปิดไฟนะครับผม สำหรับสายที่อยากประหยัดเงินนะครับประหยัดงบเนาะเพราะว่าผมก็สอนทำหลายอันนะครับตั้งแต่งบ 1,000 งบ 2,000 นะครับงบ 15,000 บาท อันนี้ก็กล่องนี้200 บาทแต่อาจจะเสียเงินเพิ่มจากพวกแบตเตอรี่นิดหน่อยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีแบตเก่าอยู่บ้านแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับซื้อแต่เครื่องชาร์จเนาะอันละ200 300โอเคกล่องนี้งบ200 บาทนะครับ แบบคีบแบต สำเร็จได้ดีนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผม ทำแยกกับที่คีบแบตนะครับเป็น banana jack แล้วก็สายคีบนะครับพันเก็บไว้แบบนี้เหมาะสำหรับใช้งานจริงนะครับในแคมป์ต่อแบตเตอรี่นะครับอาจจะเป็นพวกแบตเก่าแบตมือสองเนี่ยเพื่อนๆต่อสายไฟเอามาใช้งานได้นะครับหรือเพื่อนๆเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับอาจจะเปิดท้ายขายของนะครับมีแบตเตอรี่ลูกนึงนะครับทำกล่องไฟเนี่ยเอาไว้ต่อกับหลอดไฟหลายๆดวงนะครับหลอดไฟ 12 โวลต์เนี่ยขายของกลางค่ำกลางคืนอาจจะไปปิกนิกนอกสถานที่เงี้ยมีแบตเก่าๆลูกนึงนะครับชาร์จแบตมือถือเล่นมือถือกลางค่ำกลางคืนนะครับเปิดหลอดไฟนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมงบ200 บาท แต่ว่าต้องมีพวกแบตเตอรี่เก่าด้วยนะครับอย่างผมใช้แบตของ 3K แบตเตอรี่นะครับผมอันนี้ผมก็เคยไปใช้งานจริงเนาะก็นานแล้วแหละส่วนอันนี้ก็เป็นพวกแบตเจลนะครับที่ผมเคยใช้งานเนาะ มาประยุกต์ใช้เป็นพวกกล่องคลิปแบตได้นะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมครั้งต่อไปผมจะเอาอุปกรณ์แคมปิ้งชิ้นไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆชมอีกฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย